และเขาก็มีคณะเดินทางนะฮะตือโป๊ยไก่ซัวเจ๊งนะฮะแล้วก็ม้าที่เป็นมังกรสวรรค์ครับก็หลังจากนั้นก็เจออุปสรรคมากมายพวกปีศาจที่มาคอยขัดขวางเพราะพวกมันปรารถนาที่จะกินเนื้อของพระถังซัมจั๋งแต่สเกลพลังของหงอคงด้อยอย่างเห็นได้ชัดนะครับคนเขียนต้องการอวยเจ้าแม่กวนอิมแล้วก็พระโพธิสัตว์ในพุทธมหายานครับปีศาจบางตัวเนี่ยสู้แทบตายนะฮะที่แท้เป็นภาณะของพระมัญชูศรีบ้างอะไรอย่างนี้นะฮะบางทีก็เป็นภาณะของพระโพธิสัตว์องค์อื่นปีศาจแรดเอยอะไรอย่างนี้นะครับหรือจะเป็นปีศาจตนหนึ่งที่เป็นพวกปลาสุดท้ายก็โดนเจ้าแม่กวนอิมตักขึ้นมาแล้วบอกว่าเป็นปลาคาร์ฟในสวนข้าเองสู้แทบตายนะฮะพระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิมพระยูไลเก่งกว่าก็ nerf หงอคงแบบหนักมากจนกระทั่งอัญเชิญพระไตรปิฎกสำเร็จแล้วครับและบางทีก็แพ้แบบโง่ๆด้วยเสียท่าแผนลวงของมารกระดูกขาวทำให้ลูกศิษย์ทะเลาะกันเองหรือว่าเจอไฟของหงไห่เอ๋อนะครับเข้าไปก็เกือบสิ้นท่าต้องให้เจ้าแม่กวนอิมเนี่ยมาปราบอหังการของลูกกระทิงนะครับ skill หงอคงหลักๆเลยก็มีความเป็นอมตะมีกระบองวิเศษเหาะได้